ค่ะพูดถึงซีรีส์หน่อยค่ะคุณได้ไปต่อวันนี้แบบแถลงข่าวเป็นทางการแล้วจะได้ดูกันแล้ว
ครับวันนี้ก็เนาะเป็นวาระที่ดีนะครับในการที่มาแถลงให้แฟนคลับแล้วก็สื่อมวลชนทุกคนนะครับได้เห็นว่านี่ซีรีส์คุณได้ไปต่อกำลังจะมาแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับว่า
ก็แอบตื่นเต้นว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงแล้วทุกคนจะชอบไหมอะไรเงี้ย
จริงๆพอวันนี้ได้ดูแล้วมันเป็นไปตามที่เราคิดไหมครับ กับภาพในหัว
ก็จริงๆเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแบบที่คิดเลยแล้วก็อาจจะเกินความคาดหวังของตัวเองไปด้วยซ้ำตอนได้ดูตัดต่อ
จริงๆวันนี้มันก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนน้ำน้ำจิ้มเล็กๆที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาชิมดูว่าอ๋อเรื่องราวมันจะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ไปต่อกับซีรีส์เรื่องนี้หลังจากจบดูเออดูตัวอย่างจบนะ
อืม
จริงๆความพิเศษของเรื่องนี้ค่ะมันจะแตกต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นๆที่เราเคยเห็นผ่านๆมายังไง
ครับผม ครับ ครับก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าด้วยความที่เอ่อทางช่องสามติดต่อมาเนาะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าช่องสามเวลาทำคอนเทนต์อะไรเขาค่อนข้างให้ข้อคิดแก่ผู้ชมด้วยซึ่งเรื่องนี้ก็เช่นกันนะครับจริงๆเรื่องราวเนี่ยมันมันเหมือนจะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงนะเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่ามีอะไรแฝงเยอะมากด้วยความตั้งแต่ชื่อแล้วคุณได้ไปต่อคำนี้สามารถเล่นอะไรกับประเด็นหลายๆประเด็นได้เยอะมากเลยครับ
อืม อืม
แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปว่ามันมีเรื่องของ coming of age นะครับในการที่เราได้เรียนรู้ตัวเองจริงๆคนที่ดูเรื่องเนี้ยครับสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆแล้วก็สามารถคิดคิดว่าดูแล้วเราจะสามารถนึกย้อนถึงอดีตของตัวเองได้เยอะมากครับผม
ใช่ อืม
แล้วก็มีเรื่องของแบบการตัดสินใจเนาะ
อืมแล้วก็มีเรื่องของอาชีพ
อืม
อืมที่ที่มีอยู่ในในซีรีส์ซึ่งอาจจะมากกว่าหนึ่งอาชีพด้วย
ผมว่าตอนนี้เหมือนแบบว่าซีรีส์วายเนี่ยก็มีหลากหลายรสชาติมากเลยซึ่งผมคิดว่าคนน่าจะคิดถึงรสชาตินี้มากๆครับที่มันมันดูมินิมอลแล้วก็อบอุ่นใจแล้วก็ให้อะไรแก่แก่เราเวลาดูอย่างเงี้ยครับผม
อืม
มันจะแตกต่างจากความเป็นนิยายยังไงบ้างคะมันเป็นในเรื่องของตัวละคร
เอ่อส่วนใหญ่เป็นไปตามนิยายครับแต่แล้วก็มีการขยายตามเล็กน้อยให้เอ่อมีความลื่นไหลทางการทางซีรีส์ทำให้เป็นซีรีส์อย่างเงี้ย
แล้วก็ปรับให้เข้ากับบริบททางสังคมมากขึ้นด้วยครับ
ใช่ ใช่
แต่ตอนนั้นช่องสามเขาให้โจทย์เราว่าอะไรครับ
ช่องสามใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าเออเป็นเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของทางช่องสามตามขนบเนาะเราก็อาคิดแล้วว่าเอ๊ะเราจะหาเรื่องไหนมาแล้วทีนี้เขามีนิยายมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับสิ่งที่เขาอยากจะได้เขาก็อยากจะให้คนดูมีความสุขในการดูแล้วก็ให้แง่คิดคนดูอย่างที่ผมบอกไปครับซึ่งมันตอบโจทย์มากๆครับ
กับการทำโปรเจกต์นี้ จริงๆมันจะต้องทำแล้วมันต้องมีลายเซ็นของช่องสามเราไหมหรือว่าต้องเป็นลายเซ็นแบบมิติใหม่ของเราเลยหรือว่า
ผมคิดว่าผสมผสานกันอย่างลงตัวครับผมว่าช่องสามเขาก็มีโจทย์ของเขาเราเราก็ทางเราเองเนี่ยดูมันดิมันดีเนี่ยก็มีมี standard ของเราที่แบบก็มาโคมาคุยกันให้ลงตัวก่อนทำครับผม
อืม
แล้วก็
ความยาก
ความความยากง่ายใช่ไหมครับก็มันก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกของทางช่อง่ช่องสามด้วยวิธีการทำงานก็จะแตกต่างกันแล้วก็แบบนักแสดงคือเราปกติเราจะทำงานกับแบบ
ใช
น้องร่วมค่าย
ในสังกัด
ใช
ในสัง่กัดอันนี้เราก็จะแบบเอ่อกับนักแสดงแบบทางช่องสาม
ใช่ ช่องสาม
อ่าไม่งั้นให้พูดถึงพระนายก่อนว่าเป็นยังไงบ้างกับคู่นี้
จริงๆต้องต้องให้กล้าพูดแต่ผมมาผมเจอตอน casting ตั้งแต่วันแรกก็จะรู้สึกว่าน้องค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
พัฒนาการแบบว่าสูงมากเกี่ยวกับเกี่ยวกับในวงการนี้เนี่ยผมว่าเนี่ยในการในการวางตัวและการตอบคำถามแล้วก็น้องมีความเป็นตัวเองสูงมากแล้วก็
ด้านไหนด้านไหน
คุยกับก้าตลอดก็คือน้องจะค่อนข้างจะมีพื้นฐานในการแสดงที่ดีมากๆแล้วก็ทำการบ้าน
มันมีความเหมือนหรือต่างจากในนิยายไหมคะแบบ
ใช่
character ตัวจริง
มีทั้งเหมือนแล้วก็ต่างครับ
เอาต่างก่อน
มีทั้งเหมือนแล้วก็ต่าง
เหมือนไม่เป็นไรเอาต่างก่อน
ใน part ปัจจุบันก็จะมีความต่างเรื่องจริงๆก็เรื่อง character แหละฮะพอมันมี character มาคุมตัวน้องไว้น้องก็จะต้องมีวิธีการคิดแบบ character ตัวละครอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยด้วยการใช้ชีวิตก็ว่าวัยของตัวละครกับวัยน้องใกล้กัน ก็เลย บวกน้องกับตัวละครเข้าไปก็ก็ว่ามันก็เป็นมิติใหม่ที่ ที่สวยงามแล้วก็ลงตัวสุดๆ
อ่ะอย่างอย่างคู่นู้นเรา
อันนี้คือเป็นคู่ที่มีอยู่ในนิยายแล้วก็มีคู่ที่มา
เพิ่ม
เพิ่มจากนิยายก็มีการเขียนเอาจริงๆก็คือเอ่อ คนเขียนบทเขาคือเขียนมาก่อนอยู่แล้วแล้วเราก็มาขยายตัวน้องอีกทีหนึ่งว่า ปกติก็จะชอบชอบคุยกับน้องๆทั้งหมดทั้งสี่คนว่ามีความคิดเห็นยังไงกับกับซีนเหล่านั้นหรือว่าตัวละครเหล่านั้นอะไรเงี้ย น้องก็ให้ความคิดเห็นมาแล้วก็ ก็ว่าคนละรส หมายถึงว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรสฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรสเนาะรสอะไรอ่ะ รสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มรสอะไรจริงๆทุกคู่มีทุกรสเลยค่ะ
แล้วใครดื้อกว่ากัน
เนาะ
อุ้ยยาก
ไม่ไม่ไม่ได้ชี้นำแค่ถาม
ยากเลย
เออ
ฮะ หนูไม่รู้เหรอคะ จริงๆน้องน้องๆคือ เอ่อน่ารักค่ะแล้วก็
เลือดออกอะครับ เลือดออกที่ปากอะครับ การเลือดออก
เอาจริงๆความซนของน้องความดื้อของน้องในกองเป็นสีสันที่ทำให้หนูมีความสุขในการทำงานใช่แล้วก็ทำให้ทีมงานมีความสุขในการทำงานด้วย แต่หนูก็ไม่รู้ว่าน้องมีความสุขหรือเปล่า
มีมีความสุขครับ
มีความมีความสุขครับครู
เนี่ย
อ่ะ
ครับ
อ่ะแล้วป๊อปปี้อ่ะ
ครับผม พี่จะเป็นไง
ป๊อปปี้ก็เจอป๊อปปี้มาหลายเรื่องมากๆแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ป๊อปปี้แปลกใจเหมือนกันป๊อปปี้เดินเข้ามาคุยก็เครียดเรื่องนี้เนาะว่าแบบ มันไม่เหมือนกับเรื่องที่เล่นๆมาทั้งหมดอะไรเงี้ยมันมีวิธีการเล่น ที่เป็น comedy แบบใหม่แล้วก็ป๊อปปี้จะต้อง switch character ที่มันแตกต่างกันทั้ง ทั้งสองแบบคือเป็นคนสนุกมากๆแต่พอไปในโหมดทำงานอะไรเงี้ยป๊อปปี้ก็ต้องแบบซีเรียสมากๆอะไรเงี้ย ก็ทำออกมาได้ดีนะคะ
ป๊อปปี้อธิบายว่า character ของเราเป็นไบโพล่าเป็นอะไร
แล้วเรามีเรามี
อะไรนะ
character เราเป็นไงคือขึ้นขึ้นลงลงหรือว่าไง
คือคือคือสำหรับผมเนี่ยผมปรึกษาครูก้าบ่อยเรื่องนี้เพราะว่าที่ผ่านๆมาอย่างที่ครูก้าบอกเลยผมเล่นก็คือตลกสุด
อ่ะ
ผมจะมี mindset ว่าการเล่นละครสำหรับผมมันคือเล่นให้เป็นตัวเองและสนุกที่สุด แต่สำหรับเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมันมีความ ความ real เข้ามาเกี่ยวข้องมันเลยทำให้รู้สึกว่าการเล่นของเราที่เราเคยเล่นมาตรฐานเดิมอะมันเล่นแบบนี้ไม่ได้เพราะคนดูอะเขาประเมินว่ามันก็ต้องมีความจริงเข้าไปอยู่ด้วยมันต้องเห็นถึงความจริงจังของชีวิตของมนุษย์คนด้วยอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมรู้สึกว่ามันต้อง blend เข้ามาในร่างกายผมเยอะมากตอนที่เล่นเป็นหมอเล่นเป็นบทจริงจังซึ่งมันก็จะมีซีนที่มันเล่นแล้วรู้สึกไม่ happy เลยเล่นจบยังปรึกษาครูเลยมันดีไหมเนี่ยที่ผมเล่นไปมันดีไหมครูบอกดีแล้วผมดีเหรอวะ ผมก็เครียดนะเอาตัวผมเครียดแต่พอได้ถามกับหลายๆคนที่เราพอเราเข้าไปเล่นด้วยแล้วเงี้ยผมว่า เออทุกคนก็ support ดีแล้วทุกคนก็บอกว่ามันโอเคแล้วมันดีแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าอ๋อการเล่นแบบมิติเนี้ยมันเป็นมิติที่ค้นหาใหม่ได้ในคุณได้ไปต่อเลยสำหรับเรื่องนี้ครับผม
แสดงเป็นมิติใหม่ของเรา
เป็นมิติใหม่สำหรับผมเลยครับใช่
เออ
พี่ไม่เคยจริงจังมาก่อน
เออ
อ่ะจูเนียร์ จูเนียร์
ก็ดีอยู่แล้ว
อธิบายความเป็นเราในซีรีส์หน่อย
อ่าความเป็นตัวเองในซีรีส์ผมว่าอันนี้มีความใกล้เคียงกับผมมากเลยคือความกวนของตัวละคร
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ทุกคนเห็นด้วย
ในระดับหนึ่ง มีความกวนในระดับหนึ่งใกล้เคียงกันใช่แต่ว่าอ่าถ้าช่วงวัยเด็กของของอาชีวิตเนี่ยจะมีความผมมองว่ามีความ introvert หน่อยๆ
อืม
ใช่เป็นคนติดๆอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ค่อยเป็นผมคิดว่าผมไม่เป็น introvert แต่ว่าถ้า ผมไม่ได้คิดว่าขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าอ่ะพอวัยโตมามีความเอ่อร่าเริงขึ้นสนุกสนานกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะใกล้เคียงนะแล้วก็เป็นนักแสดงระดับห้าร้อยล้านก็แบบดัง
เฮ้ย เฮ้ย ครูจิกมือแล้วเนี่ย
พูดทุก
ครูจิกมือแล้วครูจิกมือแล้ว
พูดทุกรายการเลย
ข้ามไปที่ฟุกเลย
ไม่อย่าฟุกเดี๋ยวเราก็ขิงได้เป็นแบบซีรีส์วายที่ดังที่สุดในปีนี้ป่ะ
โอ้ย
อุ้ยหน้าชาเลยพูดเสร็จนะ
เขียงจริง
ไม่พูดเดี๋ยวพูดให้นะ
ครับก็ เอ่อคล้ายๆตัวละครก็คล้ายๆผมเหมือนกันครับผมมีความใกล้เคียงก็เอา นิสัยออกมาเล่นตัวจริงออกมาเล่นบ้าง ครับผมก็ดีใจครับที่ได้ที่ได้ ครูก้ากับพี่ออฟ มาเอ่อได้ทำได้ทำงานร่วมกันก็ คือ อย่างผมเนี่ยผมอยู่กับตัวละครเยอะผมรู้ว่าแบบเออมันในบทมันเขียนไงแต่ผมรู้ว่าตัวละครมันเหมือนแบบไม่อยากไม่อยากทำแบบนั้นก็เลยก็ปรึกษาครูก้าเขาก็ ก็ให้คำปรึกษาที่ดีครับ
บ้านกับที่เป็นยังไงบ้าง
ครับ
คู่เราเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆผมว่าพอเราได้บทมาแล้วลองลองแบบเข้ากันเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสองคนสลับกัน
ใช่ใช่ใช่ก็คือจริง
เออ
ๆ แล้วเนี่ยผมอะต้องเล่นเป็นแบบว่าคนที่ร่าเริงและเด็ก
เออ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยผมโตที่โตกว่าแฟรงกี้
ส่วนผมก็ต้องเล่นเป็นคนที่โตที่สุดในความคิดของผมแล้ว ครับแล้วแต่ว่ามันก็จะมีแอบความเป็นซนของผม อยู่นะครับ ก็คิดว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วกัน
ครับ
ครับผม
จะสลับกัน
สลับกัน
เห็นว่ามีความเพิ่มมาจากนิยายด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงบ้างเพิ่มอะไรมายังไงบ้าง spoil หน่อย
ผมว่า spoil
เพิ่มหนึ่งคน
spoil ได้เหรอครับ
เพิ่มหนึ่งคนเลย
เพิ่มหนึ่งคนเลยหนึ่งคนเลยครับ
คือเพิ่มหนึ่งคน
แล้วก็จะมีแบบว่า service แฟนๆมีซีนที่แบบว่ามุ้งมิ้งกันหรือมีซีนที่แบบว่าทำให้ตัวละครเรามีเนื้อมากขึ้นครับ
คู่เราจะหวีดได้เบอร์ไหน
ผมว่าต้องถามคนดูนะจริงๆแต่ถ้าถามผมอะเราก็จิกหมอนกันแล้วอะจิกหมอนครับ
อ่ะเอาฝากหน่อยเรื่องตอนแรก
ครับก็ฝากซีรีส์คุณได้ไปต่อนะครับ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ เวลา
สี่ทุ่มสี่สิบห้าครับ
ทาง
ทุกวันจันทร์ครับออกทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ครับ ดูมือถือกดสาม plus ครับผม
ครับ ทุกวันจันทร์นะครับผมย้อนหลัง
ย้อนหลังทาง Netflix ครับผม
ครับก็ฝากด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูกันเยอะๆนะครับ คิดว่ายิ่งดูยิ่งแบบไปต่อแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ